เด็กสมัยนี้เลี้ยงยาก เด็กสมัยนี้เลี้ยงยากมากๆเลยนะ แม่เห็นใจคนที่เป็นแม่หลายๆคนมากๆเลย เพราะว่าเขาจะติดโทรศัพท์ และเขาก็จะมีโลกส่วนตัว และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดเจนเลยคือเขาไม่มี ไม่มีระดับของอายุ เขาจะเท่ากับเราหมดเลยนะ คำพูดคำจาอะไรของเขาเนี่ย เขาจะวางตัวเหมือนเขาเท่ากับเราทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้เราจะใช้อารมณ์เลี้ยงเขาไม่ได้เลย ต้องใช้ความ นิ่งๆเย็นๆเลี้ยงเขา และต้องบ่มเพาะนิสัยกันมาตั้งแต่เล็ก ยังไม่ถึงหนึ่งขวบเลย เพราะว่า อุปกรณ์รอบชีวิตของเขาเนี่ยพร้อมจะให้เขาเสียคน หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ถ้าเราเลี้ยงด้วยความวุ่นวายทำงานมาก แล้วดุมากบ่นมากใช้อารมณ์มาก ลูกเราก็จะเสียนิสัยมากๆในที่สุด และกลายเป็นคนขี้โมโหเหมือนกับเรา เพราะฉะนั้นใครที่ยังมีลูกยังเล็กอยู่ แม่อยากบอกว่าเราต้องเอาใจใส่ลูกมากๆนะ เลี้ยงอย่าโอ แต่ใกล้ชิดแล้วถามไถ่ ปัจจุบันนี้ถ้าเกิดเขาโตแล้ว แล้วเขา มีนิสัยแบบเท่ากับเรา ไม่มีความเป็นลูก ไม่มีความเคารพ เราจงนิ่งและใจเย็น อย่าไปจุนจ้านวุ่นวายกับเขามาก เด็กสมัยนี้เราไปเป็นเจ้าชีวิตเขาไม่ได้เลยนะ แต่ให้ความรักให้เขารู้ว่าเราเนี่ยรักเขาแค่ไหน หวังดีกับเขาแค่ไหน ให้เขารู้ว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่าง ความหวังในชีวิตของเรา สุขทุกข์มาจากไหน เรามีเขาเป็นสิ่งที่สำคัญที่ชุบชูจิตใจของเรา แต่ถ้าเขาแปรไปหรือว่าไม่น่ารัก เราก็จะทุกข์มากและไม่มีที่พึ่ง เพราะว่าลูกเป็นของขวัญของชีวิต พยายามสอนลูกให้เขารู้ว่าเขาเป็นของขวัญของชีวิต เขาเป็นสิ่งเดียวที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา พูดแบบเนี้ย ส่วนสิ่งภายนอกเราต้องปลูกฝังเอาไว้เหมือนฝังอะไรในสมองเขาให้เขารู้ว่าสังคมภายนอกมันอันตรายเลวร้ายยังไง แล้วเลี้ยงลูกให้เขาเดินทางเองบ้างอะไรเองบ้าง อย่าโอมากเขาจะล้มไม่เป็น ให้เขาเรียนรู้โลกด้วยตัวของเขาเอง ถ้าเราเข้าไปเกาะสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะกลายเป็นลูกแง่ แล้วเบื่อเราที่สุดระอาเราที่สุด และกลายเป็นไม่ถูกกับเรา สร้างปัญหาระหองระแหงระหว่างเรากับลูก แม่ให้กำลังใจนะคะ รักลูก แต่อย่ารักมาก อย่ายึดมาก อย่าฝากความหวังเอาไว้ทั้งหมด เพราะถ้าเราผิดหวังขึ้นมา หัวใจของเราก็จะล้มเหลวไปกับลูกคนนี้เลย แม่ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ทำให้พอดีอย่าเยอะเกินไป เขาจะไม่เห็นค่าของเรา